นายกรัฐมนตรีของเรานะคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเขาก็พูดไว้สักประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยช่วงกลางๆหลังสงกรานต์มาได้สักประมาณวีคนึงเนี่ยคุณประยุทธ์บอกว่าถ้าเงินเฟ้อใช่ไหมค่าครองชีพแพงขึ้นใช่ไหมสิ่งที่เราต้องแก้ก็คือเราต้องปรับพฤติกรรมของเราซึ่งวันนี้เราจะหยิบยกบทความของ
อา
TODAY Biz View ซึ่งจะพยายามที่จะตอบคำถามของนายกไปดูซิว่า สิ่งที่นายกพูดเนี่ยมัน make sense หรือว่าสมเหตุสมผลมากแค่ไหนมีประมาณ10ข้อเดี๋ยวอ่านให้ฟังเล่าให้ฟังทีละข้อเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะก็เริ่มต้นอย่างนี้เมื่อนายกได้พูดออกมาบอกว่าถ้าเรามีเงินในกระเป๋าน้อยเนี่ยเราก็ต้องเลือกใช้เลือกกินให้เหมาะสมกับสถานะของเราค่าใช้จ่ายเราทุกวันนี้มันเพิ่มขึ้นไปสักประมาณ 50% จากเดิมเนี่ยก็ให้เราลดตรงนี้แล้วก็ปรับพฤติกรรมของเรา TODAY Biz View บอกว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าเขาก็ไปเริ่มแคะกันไปไขดูเรื่องนี้ออกมาทั้งหมด10ข้อเพื่อตอบคำถามข้อที่1เขาบอกว่านายกทุกวันนี้เนี่ยถ้าไปเปิดดูดัชนีความกังวลของประชาชนทั่วๆไปเนี่ยก็จะพบว่าคำว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นมากอันนี้เขาไปดูจาก Google Trend นะเนาะแล้วก็ไป search ของภาษาอังกฤษด้วยคำว่า inflation ก็พบว่าในประเทศไทยเนี่ยคำว่าเงินเฟ้อในการค้นหาผ่าน Google สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์แตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี 51 ก็ถือว่าประชาชนนั้นวิตกกังวลอย่างมากเรื่องที่2คือพอได้ยินนายกรัฐมนตรีบอกอย่างนี้ว่าโอเคของมันแพงขึ้นเราก็ต้องปรับพฤติกรรมตัวเองก็เรียกได้ว่านายกก็ไม่ได้เข้าใจผิดก็เข้าใจถูกอยู่แต่คำตอบแบบนี้ในฐานะผู้นำเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูจะเป็นคำตอบที่กำปั้นทุบดินไปสักนิดหนึ่งเพราะอย่างเช่นสมมุติเราพูดถึงเรื่องของแพงยกตัวอย่างกรณีของหมูก็ได้เนื้อหมูแพงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนไปถึงปีนี้เนี่ยมันก็มาจากกรณีของโรคระบาดใช่ไหม ASF ซึ่งว่ากันตามจริงตอนนี้ราคาหมูมันก็ยังแพงอยู่แล้วแม้ว่าจะมีการปรับลดลงมาแต่เขาก็คาดการณ์กันว่าแนวโน้มของราคาหมูเนี่ยก็จะสูงขึ้นต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อย2ปีเพราะฉะนั้นเอาแค่เรื่องราคาหมูแค่ปรับพฤติกรรมอย่างเดียวเนี่ยประชาชนเขาทำกันอยู่แล้วพอไม่ได้กินเนื้อหมูประชาชนก็หันไปหาเนื้อสัตว์อื่นๆที่เป็นโปรตีนใช่ไหมเห็นมี อย่าง workpoint Today ก็เคยไปสัมภาษณ์คนหันไปกินเนื้อจระเข้กันบ้างอะไรแบบนี้หันไปกินเนื้อไก่เอาไก่ก็แพงอีกอะไรแบบนี้ก็มีหลากหลายประเด็นคือปรับพฤติกรรมก็แล้วแต่ตัวโครงสร้างไม่ปรับประชาชนก็หนักเหมือนกันแล้วพอเราไปเปิดดูเอาเรื่องของค่าครองชีพอื่นๆที่ไม่ใช่แค่ค่ากินค่าอาหารเราก็ค้นพบว่าค่าโดยสารก็แพงเหมือนกันคนอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมค่ารถไฟฟ้าก็เรียกได้ว่าแพงมากกันเลยทีเดียวทีนี้ข้อที่3 TODAY Biz View บอกว่า นายกบอกให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยนายกต้องเข้าใจนะว่าปัจจัยราคาพลังงานก็มีผลกับเราเหมือนกันแล้วไอ้ปัจจัยราคาพลังงานเนี่ยมันจะปรับพฤติกรรมกันอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่พอคือพูดง่ายๆราคาน้ำมันถ้าสมมติว่าขึ้นไปประมาณ 10% มันจะทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเนี่ยเฉลี่ยประมาณสัก 1.5% แล้วมันก็จะส่งผลสะท้อนกับราคาสินค้าบริการคือทุกอย่างก็จะแพงขึ้นตั้งแต่อาหารค่าโดยสารค่าขนส่งข้อที่4เขาบอกว่าภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในทั่วโลกแล้วก็ลามมาถึงไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันส่งผลกระทบต่อผู้คนไม่เท่ากันคนที่หนักที่สุดก็คือคนที่มีรายได้น้อยนี่จะกระทบหนักเลยเพราะว่าคุณมีรายได้เท่าเดิมของแพงขึ้นแต่ความต้องการในการกินการอยู่การใช้ค่าอาหารมันยังเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายจริงๆเมื่อกี้กอย่าบอกว่าต้องหารายได้เพิ่มใช่นั่นคือประเด็นสำคัญแต่ประเด็นที่มันต้องพูดกันต่อไปก็คือข้อที่5เขาบอกว่า นายกต้องไม่ลืมนะว่ารายได้ของประชาชนที่ลดลงเนี่ยมันก็มาจากวิกฤตโควิดมาเป็นปีๆอยู่แล้วหลายคนตกงานรายได้ลดขาดรายได้ลดเงินเดือนคือตั้งตัวกันไม่ทันเลยนับตั้งแต่นั้นถัดมาเนี่ยเงินเฟ้อของประชาชนกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มที่ตกงานโดนลดเงินเดือนเนี่ยก็ต้องแบกรับภาระที่สูงกว่าคนที่ยังพอมีอันจะกินใช่ไหมมีการจ้างงานในระดับเท่าเดิมเขาก็จะมีกำลังในการซื้อมากกว่านั่นก็หมายความว่าทุกวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยยังไม่ได้ฟื้นตัวกลับมาก่อนช่วงหน้าโควิดเขาบอกว่าถ้าจะฟื้นตัวกลับมาจริงๆอาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณปีกว่าๆเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราก็จะเห็นชาวบ้านเขาปรับตัวกันเยอะอยู่แล้วแหละซึ่งมันก็เป็นเหตุผลว่าหลายคนพอได้ยินนายกพูดว่าอ่ะของแพงค่าครองชีพมันสูงขึ้นคุณก็ปรับพฤติกรรมสิใช่ไหมเขาก็โค้ดไปบอกว่าโหสตันเลยนะผู้นำพูดกับเราแบบนี้ทีนี้ บทความนี้เขาก็เสนอว่าแล้วเราควรจะบอกให้นายกเข้าใจอะไรบ้างข้อที่6เขาบอกว่า
อืม
นายกต้องเข้าใจก่อนว่าวิกฤตหลักๆที่มันส่งผลกระทบต่อเราทุกคนณวันนี้เนี่ยมันคือเรื่องของการจ้างงานแล้วก็รายได้คือวันนี้ตลาดแรงงานไทยยังอ่อนแอมากประมาณสัก 600,000 คนเนี่ยยังตกงานอยู่คือรายได้มันลดลงแถมบางส่วนต้องออกจากงานประจำหันมาทำอาชีพอิสระอาชีพอิสระก็ไม่มั่นคงอีกดังนั้นพอรายได้จากการจ้างงานมันยังแย่อยู่เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นชัดเลยปรับแค่พฤติกรรมเนี่ยไม่พอละเพราะว่ารวมไปถึงเรื่องของวิกฤตพลังงานอันนี้ข้อที่7เขาบอกว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์มันสูงขึ้นปัจจัยภายนอกอย่างสงครามรัสเซียยูเครนก็ยังบานปลายมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเมื่อกี้เราพูดกันเรื่องของชิปขาดแคลนก็กระทบไปในหลากหลายอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ปรับพฤติกรรมของเราเนี่ยไม่พอละมันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าแค่ตัวเรา ข้อที่8เขาบอกว่า SCB EIC ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยของธนาคารไทยพาณิชย์เขาประเมินว่าอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยของคนไทยทั้งปีนี้น่าจะสูงขึ้นไปอยู่ที่ประมาณสัก 4.9% สูงที่สุดในรอบ 14 ปีก็น่าห่วงเหมือนกันว่ากว่าที่จะฟื้นตัวทางเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่าต้องรอไปอีกประมาณสักปีกว่าๆและนี่ยังไม่รวมถึงปัจจัยภายนอกนี่เป็นข้อที่9ที่เขาบอกว่านายกต้องเข้าใจด้วยว่า นอกจากจะไม่ใช่แค่การปรับปรุงพฤติกรรมของประชาชนในการกินการใช้แล้วเนี่ยปัจจัยภายนอกนะโอ้โหตั้งแต่สงครามยันมาถึงปัจจัยที่มันอยู่แบบชนิดที่เรียกได้ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะก็คือ climate change ปัญหาภัยพิบัติความขัดแย้งทางเขาเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์ใช่ไหม geopolitics สหรัฐกับจีนก็ตีกันไม่จบไม่สิ้นรวมไปถึงข้อที่10บทความนี้ก็เสนอว่าสุดท้ายเนี่ยก่อนที่นายกจะบอกให้ประชาชนไปปรับพฤติกรรมของตัวเองเนี่ยอย่าลืมนะตอนนี้ประเทศไทยมีหนี้สาธารณะขยับสูงเกิน 60% ของ GDP แล้วเลขกลมๆก็คือเฉียด10ล้านล้านบาท หนี้สาธารณะที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเอาจริงๆนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์เขาก็บอกว่าไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นคือในความหมายที่ว่ากู้ได้แต่ถ้ากู้แล้วเนี่ยควรนำสิ่งนี้มาทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพไม่ใช่แค่การเขาเรียกว่าหยอดน้ำข้าวต้มใช่ไหมต้องมีการทำให้เกิดการจ้างงานมากขึ้นเพราะถ้าเกิดการจ้างงานมากขึ้นก็จะมีรายได้พอมีรายได้ประชาชนก็จะสู้กับเงินเฟ้อได้ดีมากขึ้นไม่ใช่แค่ปรับพฤติกรรม ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นคำตอบของ TODAY Biz View ที่เขียนบทความมาแล้วก็พยายามจะส่งถึงนายกรัฐมนตรีนะที่บอกว่าถ้าของแพงขึ้นเงินเฟ้อก็ปรับพฤติกรรมปัญหาเหล่านี้เนี่ยการแค่เลือกกินเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสถานะของเรามันก็ไม่เพียงพอเพราะว่าปัจจัยแล้วก็สาเหตุเนี่ยมันก็ยิบย่อยมากๆแล้วมันก็ไปไกลไปมากกว่าแค่เรื่องของพฤติกรรมของประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ประชาชนพยายามจะปรับตัวแค่ไหนเนี่ยมันก็อาจจะดูเหมือนเป็นแค่การบอกให้เขาเริ่มต้นที่ตัวเองเราลองยกตัวอย่างสมมุติว่าบ้านเมืองเราสมมตินะฮะ ขยะล้นเมืองเลยเราบอกทุกคนว่าลุกขึ้นมาแล้วไปหยิบขยะคนละชิ้นบ้านเมืองก็คงสะอาดได้สักพักหนึ่งถ้าทุกคนฟังคำสั่งของผู้มีอำนาจใช่ไหมแต่ในระยะยาวจริงๆเนี่ยการจะแก้ไขปัญหาแบบนี้เราต้องไปคุยเรื่องของการ จัดการขยะอย่างเป็นระบบใช่ไหมหน้าบ้านจนไปถึงการจัดการที่มันเป็นระบบคือเรื่องเหล่านี้เนี่ยการบอกให้ทุกคนไปแก้ไขด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นคำตอบที่ เห็นแก่ตัวไปนิดหนึ่ง
อืมนะคะนี่คือสิ่งที่เราตั้งข้อสังเกตแล้วกันกับสิ่งที่ท่านนายกได้พูดถึงนะคะก็คิดว่าสารนี้น่าจะส่งไปถึงท่านนายกหรืออาจจะไปถึงทีมงานแล้วกันนะคะ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้